โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้จะมาสอนวิธีการทำ input validation ให้กับ text box control นะครับ ก็คือว่านะครับให้ user สามารถกรอก ได้เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะครับ ตัวอักษรเราไม่อนุญาตให้กรอกนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ให้สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ Windows Form App นะครับ ตั้งชื่อว่า input นะครับ validation demo นะครับ กด create นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้ออกแบบฟอร์มนะครับ ตามผมนะครับ ขยายฟอร์มนิดนึงนะครับ แสดง toolbox ออกมานะครับ จากนั้น control ตัวแรกจะเป็น label นะครับ ตัวที่ 2 จะเป็น text box จากนั้นนะครับก็ให้ทำการ Copy นะครับทั้ง2 control นี้นะครับ แล้วก็วาง เปลี่ยนขนาดฟอนต์นะครับ โดยเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นไปที่ฟอนต์นะครับ ตรง Property Window นะครับ กดจุด 3 จุด ประมาณสัก 18 แล้วกันนะครับ ขนาดฟอนต์ ตรง label ตัวที่ 1 นะครับ ตัวนี้ เปลี่ยน property text นะครับ ข้อความ เป็น input number only นะครับ คือให้กรอกได้เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะครับ ทีนี้ ตัวที่เราจะเขียนโปรแกรมกำกับก็คือตัว text box ตัวนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า input text box นะครับ input text box ตัวนี้ก็ ลากมาวางนะครับ ด้านล่าง label ตัวที่ 2 นะครับ ให้เปลี่ยน text เป็น you enter นะครับ ก็คือว่า สิ่งที่เราพิมพ์นั้นคืออะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะรวมทั้ง ตัวอักษรและตัวเลขที่ user พิมพ์บน text box ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าแสดงทั้งตัวอักษรและก็ตัวเลขนะครับ รวมทั้งพวก Shift Key Control Key Alternate Key เป็นต้นด้วยนะครับ โอเค text box ตัวที่ 2 เราก็ตั้งชื่อให้ด้วยนะครับ เป็น output text box แล้วกันนะครับ output text box จากนั้นกำหนด property เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็นให้มีหลายบรรทัดได้นะครับ multi line จาก false เปลี่ยนเป็น true นะครับ มีหลายบรรทัดนะครับตัวนี้ จากนั้น read only ด้วยนะครับ ก็คือว่าไม่ให้กรอกข้อมูลใน text box ตรงนี้นะครับ ให้แสดงข้อมูลอย่างเดียวเนาะ read only นะครับ word wrap ตัวนี้ก็ true นะครับ ตรงนี้โอเค scroll bar นี่ก็เปิดใช้งานนะครับ scroll bar ก็คือตัวที่อยู่ด้านซ้ายเวลาที่มันล้นก็จะแสดง scroll bar สำหรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ย scroll bar เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถ้าข้อความมันล้น text box แล้วมันจะแสดงขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะเลือกเป็น vertical นะครับ แนวตั้งเนาะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ scroll bar ถ้าเราเลือกแนวนอนนะครับ มันก็จะเป็น horizontal เนาะตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านนี้นะครับ แต่ว่าเราจะใช้เฉพาะแนวตั้งนะครับ หรือถ้าเป็นด้านล่างสุดบอสนี้ก็จะใช้ทั้งสองอันนะครับ แต่ในกรณีนี้ใช้เฉพาะแนวตั้งนะครับ โอเค ก็ให้ทำการปรับแต่งฟอร์มได้ตามต้องการนะครับ ฟอร์มอาจจะให้นะครับ แสดงมาตรงกลางหน้าจอนะครับ start position เป็น center screen นะครับ ฟอร์ม 1 ตรง text นี้ก็อาจจะเปลี่ยน text นิดนึงเนาะ input validation นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นให้ลอง start ดูก่อนนะครับ ดูหน้าตาของโปรแกรมเราก่อน ตรงนี้จะพบว่ามันมีการแสดงผิดพลาดนิดนึง ก็ให้ทำการปรับเสริมเข้าไปเนาะแบบนี้ ตรงนี้เกิดจากการที่หน้าจอนะครับ ของเครื่องนี้มีการปรับขนาดนะครับ ปรับสเกลของจอประมาณ 250 ก็เลยมีการเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ มีเหตุสำหรับบางท่านอาจจะไม่เป็นนะครับ ก็ผมจะลองปรับไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ โอเคได้แล้วนะครับ ค่อยๆปรับไปนะครับ บางทีนะครับ การแสดงผลเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนนิดนึงโอเค ประมาณนี้ก่อนเป็นตัวอย่างนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้อีเวนท์ที่เกี่ยวข้องจะเป็นเวลาที่ user กรอกแบบนี้เราอนุญาตให้กรอกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องไม่ให้กรอกนะครับ แต่ว่าให้แสดงผลด้านล่างนะครับ ทั้งหมดนี้แสดงผลด้านล่าง แต่ให้ตัดตัวที่เป็นตัวอักษรออกนะครับ กรอกได้ให้แสดงเฉพาะตัวเลขนะครับ ด้านบน อันนี้คือโดยหลักการนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ Event ที่เกี่ยวข้องกับ text box ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ไปที่ property window แล้วก็ไปที่ event นะครับ เลือก key down นะครับ หา key down นะครับผม เลื่อนดูนะครับ ตรงนี้นะครับ key down ครับ ดับเบิลคลิกไปเลยครับ คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า to do นะครับ เราจะทำต่อไปนะครับ อีเวนต์ที่เกี่ยวข้องอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจาก key down ก็จะเป็นนะครับ เป็น event key press นะครับ event key press เนี่ยนะครับ มันจะเกิดหลังจาก event key down เนาะ เวลาที่ทำการตรวจสอบนะครับ เราจะทำการตรวจสอบตรง key down เวลายกเลิกนะครับ ในกรณีที่เจอตัวอักษรปนมากับตัวเลขเนี่ย ให้ยกเลิกที่ key press นะครับ นะหยุดไม่ให้พิมพ์ต่อนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาตรวจสอบกันก่อนโดยตรงนี้เนี่ยตรง text box 1 นะครับ input text box key down ตรงนี้นะครับ ผมลบออก จากนั้นนะครับ ผมจะทำการนะครับ ประกาศตัวแปรในแบบ boolean หรือ boolean นะครับ เพื่อให้ตรวจสอบว่าเป็นตัวเลขหรือเปล่า โดยตั้งชื่อว่านะครับ bool นะครับ non number นะครับ เป็นตัวเลขหรือเปล่านะครับ ค่า default คือกำหนดค่าให้เป็น false นะครับ จากนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้นะครับ มารับสิ่งที่ user พิมพ์เข้าไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ string u enter นะครับ เท่ากับค่าว่างไว้ก่อนเนาะแบบนี้ empty string นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับตรวจสอบว่าเป็นตัวเลขหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับเก็บสิ่งที่ user พิมพ์มาทั้งหมดนะครับ โอเค เพื่อที่จะใช้แสดงกับ text box ตัวที่ 2 นะครับ ทีนี้นะพอ user พิมพ์มาปุ๊บก็ให้ทำการนะครับ เซตเลยว่า non number เท่ากับ false ไว้ก่อนเลยนะครับ reset ค่าไว้ก่อนเลยเป็น false ไว้ก่อน เวลาทำงานกับ true false นะครับ ค่าตรรกะเนี่ย if else เนี่ยมาต้องมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ if นะครับ e key code นะครับ e ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะทำการตรวจสอบจากตัว e ตัวนี้นะครับ parameter ตัวนี้นะครับ เป็น event ที่เกิดขึ้นนะครับ e key code นะครับ น้อยกว่า key dot d 0 D0 นี่คืออะไรครับ D0 ก็คือนะเลข 1 2 3 ถึง 9 ถึง 0 นะครับ บนแป้นคีย์บอร์ดของเราสังเกตไหมครับ แป้นคีย์บอร์ดด้านบนเนี่ยจะมี เลข 1 2 3 นะครับคือตรงนี้นั่นเองนะครับ D0 ก็คือเลข 0 นะครับ D0 หรือนะครับ or e key code นะครับ มากกว่า key d9 นะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขคือนะครับ น้อยกว่า เลข 0 มากกว่าเลข 9 เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ number แล้วนะครับแบบนี้ เพราะว่าน้อยกว่าเลข 0 กับเลข 9 ก็เป็นตัวอักษรตัวอื่นเนาะมันไม่ใช่ number นะครับ ก็อันนี้คือ if แรกนะครับผมเช็คก่อนว่า user ไม่ได้กด คีย์เหล่านี้นะครับ เช็คอีกนะครับ ทีนี้คอมพิวเตอร์บางอันเนี่ยมันมี numpad นะครับ ก็ให้เช็คด้วยนะครับว่า user ไม่ได้กดคีย์เหล่านี้นะครับ if เหมือนเดิมนะครับ e.keycode นะครับ น้อยกว่า key dot numpad 0เห็นไหมครับ หรือนะครับ or นะครับ e.keycode นะครับ มากกว่า key dot อะไรครับ numpad 9 เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะแสดงให้เรานะครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราต้องการทำงานเกี่ยวกับ key นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ อันนี้คือ key ตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะครับ เราได้แล้วนะครับ น้อยกว่า ถ้าค่าที่คีย์มาน้อยกว่าหรือมากกว่าคีย์เหล่านี้ แสดงว่าไม่ใช่ number เนาะไม่ใช่ number คือไม่ใช่เลข 0 ถึง 9 นะครับ แต่เราจะอนุญาตให้ user กดลบข้อความบน text box ได้นะครับ เจ้าตัว backspace นั่นเองนะครับ เราก็ต้องเช็คอีกนะครับ เช็คว่า if e.keycode นะครับ ไม่เท่ากับ นะครับ key back นะครับ back ก็คือ backspace นั่นเองนะครับ ใช้สำหรับลบข้อความเนาะ ถ้านะครับถ้าเป็นจริงทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็คือว่าไม่ได้กดเลข 0 ถึงเลข 9 นะครับ แล้วก็ ไม่ได้กด backspace เนี่ย แสดงว่าเป็น non number ต้องเป็นอะไรครับ non number ก็เท่ากับจริง ไม่ใช่กดตัวเลขนะครับ แสดงว่า user ไม่ได้กดตัวเลขนะครับ ถ้าไม่ได้กดตาม path เหล่านี้นะครับ เลข 0 ถึงเลข 9 เนาะ ทีนี้นะครับก็ จะให้ทำการแสดงด้วยนะครับว่า แล้ว user ไม่ได้กดคีย์เหล่านี้ นะ user ไม่ได้กดคีย์เหล่านี้แล้วกดคีย์อะไร แสดงออกมาด้วยนะ ก็คือ u enter นะครับที่เราประกาศตัวแปรไว้ด้านบนใช่ไหมครับ ใช้คำว่าบวกเท่ากับนะครับ คือเพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีการลบค่าเดิมครับ เหมือนการ append เข้าไปนะครับ จากเดิมมี 1 ก็เพิ่มมาอีก 2 ไม่ลบ 1 ออกนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวอย่างนะครับ e.keycode อะไรครับ toString นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือแปลงค่า key code ที่ user คีย์เข้ามาเป็นตัวอักษรที่เข้าใจได้นะครับ จากนั้นแสดงไปที่ text box output text box ใช่ไหมครับ output text box text เท่ากับ u enter เห็นไหมครับ ก็โค้ดมีแค่ในส่วนนี้ก็จะมีแค่ 3 บรรทัดตรงนี้นะครับ ตรงการตรวจสอบค่าตัวเลข โอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว1จุดนะครับ เป็นการตรวจสอบว่า user ไม่ได้กด เลข 0 ถึงเลข 9 แล้วก็ไม่ได้กด backspace ก็ให้ set non number เท่ากับ true นะครับ แล้วก็แสดงออกมาว่า user กดอะไร ถึงไม่ได้กดเลข 0 ถึง 9 นะครับ จากนั้นสิ่งที่จะต้องทำการ detect อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้อง ตรวจสอบก็คือ user กดปุ่ม shift นะครับ ปุ่ม control ปุ่ม alternate ด้วยหรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็ non number นะครับ ไม่ใช่ตัวเลขนะ if control dot modifier key นะ modifier key ก็คือนะครับ shift control alternate บนแป้นคีย์บอร์ดนั่นเองเนาะเท่ากับ key นะ key dot shift นะครับ ในกรณีนี้ผมจะให้ตรวจสอบเฉพาะ shift key นะครับ shift key ให้ทำอะไรนะครับ non number ก็เท่ากับ true แบบนี้นะครับ shift key ตัวนี้มีเยอะนะครับ dot อะไรก็เราก็ดูนะครับ มีอะไรเนี่ย มี none return มี back มีอะไร ในกรณีเป็น shift นะครับ ทีนี้ลองดูก่อนนะครับ ลองทำการ ทดสอบดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ให้เราทำการพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์ผมจะพิมพ์ A B C D E แบบนี้เห็นไหมครับ แบบนี้พิมพ์ไปนะครับ ก็มันก็จะแสดงมาแล้วนะครับตอนนี้ เราจะสังเกตว่านะครับ ถ้าผมพิมพ์ตัวเลขเนี่ยมันจะไม่โชว์มาตรงนี้ ตรง text box นะครับ จริงๆ เราจะอนุญาตให้พิมพ์ได้เฉพาะตัวเลขใช่ไหมครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เราพิมพ์ตัวเลขได้พิมพ์ตัวอักษรได้เห็นไหมครับ ซึ่งเราจะต้องทำต่อตรงไหนครับ ทำต่อตรงที่ผมบอกแต่แรกนะครับ ตรง input ตรง key press นะครับ key press ก็คือตรงนี้ ที่เราสร้าง event ไว้นะครับ ตรง to do ตรงนี้ก็ยกเลิกนะก่อนนะครับ ตรงนี้มีแจ้งนิดนึงนะครับ1 warning เรากดเข้าไปดู non number non number เราก็นำไปใช้แล้วนะ non number เท่ากับ true โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มาต่อตรง key press นะครับ key press ก็เช็คอีกนะครับว่า if non number นะครับ เท่ากับ true นะครับอันนี้เท่ากับ 2 ตัวนะ ไม่เหมือนใน VB นะครับผม การเปรียบเทียบค่าเท่ากันก็ใช้ตัวเท่ากับ 2 ตัวเนาะ เท่ากับ true ให้ทำอะไรนะครับ เมื่อ user พิมพ์ตัวอักษรเข้ามาด้วยเนี่ยหรือตัวอื่น shift key นะครับ ก็ให้ทำการยกเลิกนะครับ ไม่แสดงเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ e เนี่ย parameter e ตัวนี้ dot handle ก็คือหยุดไปนะครับ stop นะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ true นะครับ ให้ยกเลิกการพิมพ์ที่ user พิมพ์นะครับ จากนั้นนะครับ มาดูผลลัพธ์นะครับ มาดูผลลัพธ์ก่อน ให้ทำการลองพิมพ์0ถึง9นะครับ เห็นไหมครับเราพิมพ์ได้เนาะ ทีนี้ลองพิมพ์ ลองลบดู ลบได้ไหมลบได้นะครับ backspace ใช้ได้นะครับ0ถึง9ใช้ได้ backspace ใช้ได้ โอเค ผ่านไปแล้วครับตรงนี้ เราทดสอบทีละสเต็ปนะครับตรงนี้0ถึง9กับ backspace เห็นไหมครับเนี่ยตาม if else เลยนะครับ ตาม if ทีนี้มาดูถ้าเราพิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะครับ เอาเราผมลองกด shift ดูนะครับปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ โปรแกรมจะบอกเลยว่าเรากด shift you enter ตรงนี้นะฮะ shift key เห็นไหมครับ ผมลองกด control ดูนะฮะผมกดตัว alternate เห็นไหมมันขึ้นคำว่าเมนูเนี่ยนะฮะกด shift กด control กด alternate นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นลองพิมพ์ตัวอักษรปกตินะครับ A B C เห็นไหมครับ D E F G นะครับ โปรแกรมจะไม่อนุญาตให้กรอกนะครับ ก็คือว่ามันจะไม่ มัน e handle เท่ากับ true ตรงนี้เนี่ย e handle เท่ากับ true นี่คือยกเลิกแล้วนะ ยกเลิกไม่ให้เรากรอก เห็นไหมฮะเนี่ยทีเรากดย้ำๆเข้าไปยังไงเขาก็ e handle เท่ากับ true ก็คือยกเลิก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 นะครับ อันนี้คือเลยหลักการนะ ต่อไปผมจะเคลียร์ text ผมจะเคลียร์ข้อมูลเหล่านี้โดยการดับเบิลคลิกตรง text box ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปที่ event ของเมาส์นะครับเมาส์ดับเบิลคลิกเนาะ ไปที่ property window นะครับ คลิกเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ text box ตัวนี้ก่อน จากนั้นไปที่ mouse double click นะครับ event หาดูนะครับ mouse double click เจอแล้วนะครับ เคลียร์อะไรบ้างนะครับ u enter เคลียร์เหมือนกันนะครับ ทุกสิ่งอย่างที่เราประกาศตัวแปรไว้นะครับ non number จะเท่ากับ false ด้วยก็ได้นะครับ เท่ากับ false ก็คือเคลียร์จุดเริ่มต้นหมดเลยเนาะ text box 1 input text box input text box 1 dot text เท่ากับค่าว่างเนาะ output text box output text box dot clear ก็ได้ครับ ใช้คำสั่งที่หลากหลายก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ลองดูครับ เคลียร์ได้ไหมนะครับ เคลียร์ได้ไหม A B C A B C เห็นไหมครับ พิมพ์ตัวเลขเข้าไป พิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะครับ ผมลองดับเบิลคลิก เคลียร์แล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์ 1 2 3 4 5 แบบนี้ เห็นไหมครับ ลองดับเบิลคลิก โอเค หายหมดนะครับ อันนี้คือการเคลียร์ ต่อไปนะครับ อยากจะให้ทบทวนนะครับ control อีกตัวหนึ่งเนาะ control ที่ชื่อว่า error provider นะครับ มีแสดงไว้ก็ดีนะครับ เวลาที่เราทำฟอร์มอะไรเนี่ยมีควรจะแจ้งเป็นเนี่ยตัวนี้ลากมาเลยนะครับ แล้วมันก็จะเด้งอยู่ข้างล่าง ให้แสดงด้วยว่าแจ้งให้ user ทราบว่าไม่ให้พิมพ์นะครับ เราจะโชว์ตรงไหนนะครับ โชว์ตรงไหน อันนี้ให้คิดดูนะครับว่าเราจะใช้คำสั่งตรงไหนนะครับ ให้เดานะครับคำสั่งตรง key down ได้ไหมนะครับ key down เนี่ย เหตุการณ์ยกเลิกเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เราจะยกเลิกตรง e handle กับ true ใช่ไหมครับ เมื่อยกเลิกแล้วเนี่ย ก็ทำการแจ้งเลยนะครับ e handle กับ true นะครับ แล้วก็แจ้ง error provider นะครับ dot set error นะครับ ในวงเล็บก็คือ input text box นะครับ จากนั้นก็แจ้ง error ครับว่า please input number only แบบนี้เนาะ นั่นก็จบคำสั่ง อย่าลืมนะครับใช้ error provider set error แล้วนะครับ ต้องเคลียร์ด้วยนะครับ เคลียร์ออกด้วย ไม่เคลียร์มันก็จะค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ ชื่อ please input number only อยู่นั่นนะครับ ต้อง else ด้วยนะ else นะครับ เคลียร์เราก็เรียนไปแล้วเนาะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้อธิบายซ้ำนะครับ copy มาวางเลยแบบนี้เนาะ โอเคนะ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ ลองเลยนะครับ ให้พิมพ์ตัวเลขก่อนทดสอบดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ลองกดจุดดูเกิดอะไรขึ้นนะครับ จุด เห็นไหมครับ กดจุดบน numpad ของผมเนี่ยตอนนี้มันขึ้นว่าอะไร please input number only นะครับ ไม่อนุญาต ถ้าเราต้องการอนุญาตเนี่ยเราก็ต้องไปมี if เพิ่มเติมนะ มี if เพิ่มเติม แต่ว่าโอเคในเลคเชอร์นี้เราก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการที่จะไปพัฒนาต่อว่าให้สามารถใช้จุดทศนิยมได้ อันนี้ก็ลองไปดูนะครับ ใช้ if เพิ่มเข้าไปอีกนะ ลองพิมพ์ตัวอักษรดูนะครับ A B C นะครับ เขาก็จะ error อยู่อย่างนั้นนะครับ จนกว่าเราจะพิมพ์ตัวเลขนะครับปึ๊บ เนี่ย พอพิมพ์ตัวเลขปุ๊บ error เนี่ย error provider เคลียร์ตัวเอง เห็นไหมฮะ ตรงนี้ เนี่ยตรง e handle เนี่ย if non number เท่ากับ true ก็ให้ set error นะครับ เนี่ยนะครับ error เกิดขึ้นนะครับ error นี้จะถูกเคลียร์ก็ต่อเมื่อเราพิมพ์ตัวเลขเท่านั้นเนาะ เนี่ยตรงนี้ else พิมพ์ตัวเลขครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ลองกดแป้นคีย์บอร์ด 1 2 3 ด้านบนนะครับ ตรงใกล้ๆกับคีย์ F1 F2 นะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ได้เนาะ พิมพ์ตัวอักษรไม่ได้นะครับ โอเค ครับในเลคเชอร์นี้ก็นะครับ ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในเลคเชอร์หน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ